อานะครับ วันนี้ผมเดินทางเช้าๆนะครับ มาอยู่ตลาดเมืองคงนะครับ ผมได้ติดต่อกับพี่บังนะครับไว้นะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งร้านเนื้อเพิ่นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้สิเข้าไปกันว่าร้านเนื้อมันอยู่ตรงใดนะครับ เดี๋ยวจะกำลังเดินเข้าไปนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งกัน บรรยากาศของตลาด อ่า ชื่อร้านเนื้อพาชื่นนะครับ อ่า นี่มีเนื้อสดใหม่ๆนะครับ อ้าว สวัสดีครับผมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
อ่าคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับ มีมครับ
อ่า พี่มีมนะครับ คุณป้าล่ะครับ
พาชื่นค่ะ
อ่า คุณป้าพาชื่นนะครับ วันนี้มีเนื้อกี่ส่วนเนาะครับวันนี้แนะนำผมหน่อย
หาเนื้ออะไรเอาเนื้อไปทำอะไร
อ่า วันนี้ว่าจะเอาไปทำซอยจุ๊ครับผม
อ๋อสายจุใช่ไหมไม่ได้สายย่างใช่ไหม
อ่า ทั้งทั้งจุ๊ทั้งย่างเลยครับ
เออถ้าย่างเราจะมีพวกเสือร้องไห้มีหนอกหนอกติดมัน
เอาสองร้อยกับเจ๊
อ๋อ อันนี้เนื้อเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
ครับ นี่เป็นเสือร้องไห้นี่
อ๋อ ถ้าย่างต้องสายนี้เลยนะพี่นะ
ครับนี่แล้วก็นี่หนอก
โลสองร้อยห้าสิบ
โอ้เนื้อโหนกก็มีครับ
ครับ
หนอกแท้ๆเลย
โอ้โฮ ย่างนี่อร่อยมากเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่
ดูครับ
มันแทรก
อันนี้คือ
อันนี้ก็เสือร้องไห้ครับผม
เสือร้องไห้ครับผมครับ
ครับผม
ตัวหนึ่งจะมีสองชิ้น
อื้อฮือ ไม่อยากคิดเลยนะเนี่ย เวลาย่างนี่มัน หยดติ๊ง ๆ เลย อร่อยมาก
เพิ่งทำมาใหม่ๆสดๆเลยสดทุกวันร้านนี้
ครับผม อืม อันนี้ดูเนื้อข้างล่างครับ
ขาลายก็มี
ดูแน่น ๆ เลยครับ
นี่ขาลาย
นี่ครับ สด ๆ เลยนะครับเนี่ย โอ้โฮ
เนื้อเพิ่งมาไม่ได้แต่งเลย
เนื้อในฟาร์มเลยไม่ใช่เนื้อ
ดู ดู ดูความสดของเนื้อครับ แดง ๆ เลยครับ เพิ่งมาใหม่ ๆ เมื่อกี้ พี่เขาเพิ่งมาจากเขียงเมื่อกี้นะครับ
ที่ทำเลย
เพิ่งทำเลยนะครับ อื้อฮือ นี่มีเยอะครับผม อืม ยัง โอ้โฮยังมีเยอะ
มีครบทั้งตัว
โอ้ ดูครับ สุดยอด
อันนี้จะเป็นสัน อันนี้จะเป็นสัน อันนี้จะเป็นเนื้อปั้นขา อันนี้ขาหลัง
อ๋อ นี่เนื้อสันใช่ไหมพี่?
ใช่ครับผม ยังไม่ได้แกะกระดูกออกเลยเนี่ย
พวกผมนี่เปิดซิงมาเลยนะเนี่ย
ครับ
อันนี้เนื้อขานะพี่นะ
ครับขาหลังครับผม
นี่ครับ โอ้โฮ ยังอุ่น ๆ อยู่เลยนะ นี่ครับ ดูเนื้อใกล้ ๆ ครับ โอ้โฮ เนื้อ น่าจะซอยจุ๊ทำส้มต่อนอร่อยนะครับวันนี้ นี่ครับ ดูครับ อันนี้ทำเองเลยเนาะพี่เนาะ
ทำเองครับผม
ทำเองนะครับ พี่เขามีเขียงเลยนะครับวันนี้ อื้อฮือ สุดยอดครับ นี่ครับ โอ้โฮ สุดยอดจริงๆ
ครับ
อันนี้ อันนี้เขาเรียกเนื้อท้อง
อันนี้สันเหมือนกัน
อ๋อ นี่เนื้อสัน
สันสันอีกข้างข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยสันเล็กสันใหญ่
อ๋อ
ครับผม
ตรงนี้เหรอครับ?
อันนี้จะเป็นพื้นท้องสามชั้น พื้นท้อง
อืม
เนี่ย
ตรงนี้หรือเปล่าที่ว่าเขาเอาไปทำไอ้
พวกตุ๋นพวกอะไรพวกนี้ใช่ครับผม
เนื้อตุ๋นใช่ไหม ครับ อืม
นี่เนื้อโครงกำลังแกะเลยยังไม่เสร็จเลย
อืม เอ๊ะ ตรงไหนนะที่เขาเรียกว่า T-bone มันอะ ไอ้ อันนี้หรือเปล่า?
ทีโบนจะเป็นเนื้อช่วงโกโก้นี่ใช่ไหม
อะไรทีโบเนี่ยเนื้อสัน
ทีโบนอ่าเนี่ยช่วงนี้แต่เราเลาะเลาะกระดูกออกไปแล้ว
อ๋อ
เรา
อ๋อที่
ถ้าเราอ่า
ไม่มีที่กัดไง
อ๋อที่ฝรั่ง
มันจะเป็นกระดูกกระดูก
ใช่มันทั้งกระดูกแล้วพอดีจะ
อันนี้เขาตัดออก เราก็เลาะกระดูกออกเอา
อ๋อ
ครับ
ทีโบมันจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้แต่ฝรั่งเขาจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จะตัดเป็นกระดูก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 
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ไปฟิตให้มันได้เวลาบุก
ครับ
ที่ ที่เขาจะเอาไปทำไอ้สเต็กกันนั่นน่ะนะ
ใช่
บ้านเราก็คงเป็นซอยจุ๊ ทำลาบก้อย อะไรอย่างงี้นะพี่นะ
ใช่
<laughs> ย่างอะไรประมาณนี้
ย่าง
นี่ครับ เนื้อ เนื้อพี่แกสดมาก
นี่เครื่องในวัว
แล้วส่วนนี้อะครับ ส่วนตัวนี้
อันนี้จะเป็นขาหน้า
เนื้ออันนี้เนื้อสันสันหน้า
อ๋อ นี่ครับ
อ่า เนื้อสันนี่นะเนี่ย
ตัวขาหน้าเลยไง
ครับ
สันช่วงหลังมันอ่ะ
อ๋อ ช่วง ช่วง ช่วงตรงหลังมันอะนะ
ครับ
ครับ
มันจะติดกันไงสันพวกมันจะติดแล้วเราผ่าฉีกผ่าออก
ครับ อันนี้เนื้อเศษเนาะ ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ อันนี้เนื้อเศษครับผม อืม
นี่เนื้อหนอกมันแทรก
นี่ นี่ครับทุกคน อันนี้ส่วนที่แบบ อันเนี้ยย่าง
สายย่างสายย่าง
จริง ๆ ส่วนนี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำ
มีอันเดียว
ผมตัวหนึ่งมีแค่นี้แหละ
อันนี้รู้สึกว่า
บางตัวก็ไม่มี
ถ้าใครมาทันก็ทัน
ทาน
ถ้าไม่ทันก็ไม่ได้
ส่วนใหญ่ต้องสั่งไว้
อันเนี้ยผม ตอนสมัยที่ผมอยู่บ้านอะ ก็คือมันก็จะมีร้านที่เป็นคนอิสลามคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ผมก็ ทีเนี้ยผมไป เวลาไปที่บ้านอะ มันก็จะมีก้อนหนึ่งประมาณ 4 โล อย่างเงี้ยพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็ต้องไป
ใช่ถ้าตัวใหญ่จะหนัก
ใช่ครับ ก็จะต้องไปแข่งกับร้านลาบ
ครับ
บางทีต้องรีบไปแต่เช้าไม่งั้นก็ไม่ทันนี่ครับ
ครับ พวกนี้เราจะขายราคาเดียวกันหมดเลยสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โฮ นี่ส่วนนี้ผมบอกเลย
แต่ถ้าเป็นราคาส่งราคายกตัวเราก็มีราคาให้ถูกกว่านี้ แล้วสำหรับพวกเขียงที่ตามข้างนอกอะนะ ยกขาขายไม่อยากค่าเป็นตัว
อืม
เราก็มีราคาส่งให้โลร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับ ฮะ โอ้โฮ
ไม่ยกตัวทีทั้งกระดงกระดูกกันเลย
จริงพี่ ครึ่งตัวครึ่งอะไรเงี้ยครึ่งตัว
อ๋อ
ไม่ได้ร้อยอย่างนี้นะ
ไม่ไม่มีกระดูก ยกขาครึ่งตัวให้ไปเลย
อ๋อ ครับ บอกเลยว่าส่วนนี้นี่อร่อยจริงๆ
ครับ
แค่ย่างใส่เกลือ
ครับ
แล้วก็กระเทียมพริกไทยแค่นี้ก็อร่อยครับ อันนี้ผม confirm แล้วมัน
ได้แล้ว
มันไม่ได้แข็งมันอ่อน
ครับ
มันอ่อนนุ่ม ใช่ อันนี้สุดยอด ใครมาทันก็ทันนะครับวันนี้
ทานครับ
โอ๊ย เสียดายที่บ้านผมไม่มีเตา
นี่เนื้อทำจุ
อ๋อ ซอยจุ๊ต้องตัวนี้ครับ โอ้โฮ ดูสิครับ ไม่มีมันแทรกเลยครับ นี่เนื้อสด ๆ นี่ครับ นี่คุณป้าปาดให้ดูเลยครับ
ข้างในมีครบตับเติบพุงดำสามสิบกีบครบหมดทุกอย่าง
ว้าว ดู ดูเนื้อครับ เนื้อพี่เขาสดจริงครับ
ครับ
อืม ทีนี้ก็มาดูเครื่องในกันครับทุกคน นี่เครื่องในก็มาใหม่ ๆ นะครับ ไม่ได้ฟอกสีไม่ได้อะไรนะครับ นี่สด ๆ ใหม่ ๆ เลย ดูสีก็รู้ครับ
ขอบกระด้ง
นี่ บ้านผมเรียกไอ้คันแทนาครับ
ใช่ อันนี้ดอกจอก
อันนี้ดอกจอกครับผม นี่
อันนี้สามสิบกีบ
ครับ 30 กีบนะครับ อา นี่ตับ
นี่ตับ
นี่
เนี่ยสายจุเลยเนี่ย
ส สาย สายซอยจุ๊ต้องตัวนี้นะครับ
ครับเนี่ยเออชุดจุเลย
โอ้โฮนี่ๆ
เลือดเพี้ยมีพร้อม
นี่นะครับ นี่คุณป้าจัดให้ดูนะครับ สายซอยจุ๊ต้องแบบนี้ครับผม สด ๆ ใหม่ ๆ นะครับทุกคน อืม ตั้งเป้าว่าจะถ่าย 4 นาที แต่ว่ามันยาวไป 7 เพราะว่า นะครับ เนื้อแกน่าสนใจมาก สุดยอด โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะสั่ง ส ส่วนที่ต้องการแล้วทีนี้ อา เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมก็จะสั่งเนื้อแล้วนะครับอา
เอาอะไรดี
เดี๋ยว
ทำอะไรมั่ง
จะเอาไปทำซอยจุ๊ครับผม เอา เอาส่วนนี้ครึ่งโลครับ
เอาเท่าไหร่ดี
เอาครึ่งโลครับ
เอาเท่าไหร่คะ
ครึ่งโล
ครึ่งครึ่งโล
เอาพร้อมข้างในเลยครึ่งโล
อ่า ไม่เอาเครื่องในครับเอาเนื้ออย่างเดียว
เอารวม ไม่รวมตับไปด้วย
เอาเนื้ออย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่รวม นี่นะครับ ผมสั่งส่วนนี้ครึ่งโลนะครับ คุณป้า
นี่นี่นี่ครึ่งโล
นี่ครับ โอ้โฮ เนื้อสดมากครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็เอาส่วนนี้ครึ่งโลครับ เอาไปย่างสักหน่อย นี่นะครับ ผมไม่พลาดที่จะสั่งอยู่แล้ว เพราะถ้าผมเห็นสิ่น ส่วนนี้นะครับ ใจผมเต้นตุ๊บตับๆ
นี่มันแทรกครับผม
นี่มันแทรกนะครับ โอ้โฮ สุดยอดครับ
หากินยาก
นี่ค่ะครึ่งโล
เห็น เห็นบอกว่าพี่ทำเนื้อราคาส่งด้วยนี่ครับกรณี
ใช่ครับ โล ร้อยแปดสิบบาท ยกตัวครึ่งตัวครับผมเครื่องในโลละร้อยถ้าสนใจสั่งได้ครับ
อ๋อ อ๋อ สำหรับคนที่ต้องการรับไปขายต่อใช่ไหมพี่?
ใช่ครับผมสำหรับเขียงเล็ก ๆ ที่ขายขายยกตัวไม่หมดหลายวันไม่อยากทำหลายไม่อยากทิ้งไว้หลายตัวเอยหลายวันอย่างเงี้ยเอาของเราไปขายก็ได้
อืม
ยกขาให้เราก็มีราคาส่งให้โลร้อยแปดสิบบาทเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ได้ ๆ ครับผม ยังไงก็ ติดต่อมาที่พี่เขานะครับ เบอร์โทรเท่าไหร่ครับพี่
ศูนย์เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดห้าครับ
ห้าแปดห้า
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดครับผม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
อ๋อโอเคครับผมนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาตามนี้เลยนะครับ
ครับ
นะครับ โอเคครับผม
เอาเบอร์โทรหน้าป้ายไปอีกทีก็ได้
เอาเบอร์โทรหน้าป้ายนะเฮ้ยแต่ผมว่าไอ้ตัว <laughs> อะไรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันติด บังพอดีบังเลขหนึ่งอ๋อห้าสี่เก้าเนี่ยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ หรือจะมาตามเบอร์โทรนี้ก็ได้ครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าห้าสี่เก้าอะไรครับเนี่ย
สี่เก้าแปดหนึ่งครับ
อ๋อสี่เก้าแปดหนึ่งนะครับธงชาติบัง <laughs> อ่าโอเคนะครับ วันนี้ผมก็ อืมได้เนื้อไปทำกับข้าวที่บ้านแล้วนะครับ
ครับ
โอเคยังไงก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านแล้วครับทีนี้
ครับผม
อ่าโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่มีมากนะครับ
ครับ
เอ่อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ
อ่า อันนี้เป็นแผนที่ไปร้านนะครับ พาชื่นนะครับ เนื้อสดนะครับ ของพี่บางมีมนะครับ อ่านะครับ ก็ทุกคนก็ปักหมุดนะครับคำว่าตลาดเมืองคงเลยนะครับ อ่า ปักหมุดคำว่าตลาดเมืองคงนะครับ พิมพ์ค้นหาตามนี้เลยทุกคนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในตลาดได้เลยนะครับ ร้านพี่แกก็จะตั้งอยู่ในตลาดเลยครับ มีร้านเดียวเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ตลาดเมืองคงเนาะร้านขายเนื้องัวนะครับ พาชื่นนะครับ เนื้อสดนะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพี่เขานะครับ ขอบคุณครับ